ครับวันนี้เรา มา ศึกษาต่อนะครับ ในเรื่องของการแจก อุการันในปุงลิงแจกอย่างครุ ซึ่ง บทเรียนบทนี้เนี่ยก็ อาจจะจบแค่ครุแล้วก็ ก็จะจบตอนไปนะครับ หรือถ้ามีเวลาต่อไปอีก นะฮะผมก็ อาจจะ เข้าไปอูการันในปุงลิงแจกอย่างวินยูต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวแม่แบบในการแจกนะครับ ตรงนี้ จะต้องท่อง ซึ่งท่านใดที่ ท่องได้แล้วนะฮะ ท่านใดที่ท่องได้แล้ว ก็ท่องต่อไปเรื่อยๆ โดยหลักๆตัวนี้ก็คือตัว หลัก ของการท่อง ท่องได้แล้วก็สังเกต บล็อกสำเร็จรูปนะครับบล็อกสำเร็จรูปเสร็จแล้วก็นำเอาศัพท์ไปแจกตามบล็อกสำเร็จรูป ซึ่งศัพท์แจกตามพวกนี้นะฮะ มันมีใช้น้อยมากเฉพาะอุการันเนี่ยมีเพียงไม่กี่ศัพท์เพราะฉะนั้นผมจึง จึงไม่ อธิบาย ในศัพท์อื่นๆต่อนะฮะก็จะเพียงแนะนำวิธีการทำตัว จะสังเกตเห็นว่า วิธีการทำตัวนั้นผม ไม่ได้มีอธิบายไว้เลยครับ นะผมไม่ได้มีอธิบายไว้เลย นั่นแสดงว่า ให้ผู้ศึกษา สังเกต ด้วยตัวเองนะครับสังเกตด้วยตัวเองว่า ลงอะไร คงอะไรไว้ ลงอะไร ทีฆะ ลงอะไร แปลงเป็นนะครับเออมันมันก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ มีอยู่สามอย่างหนึ่งลบ สองแปลง สาม ทีฆะ ลบแปลงทีฆะมีอยู่สามอย่างนะครับใน การทำตัวนะฮะ ให้เราสังเกตตรงนี้มี ลบ มีแปลง แล้วก็มีทีฆะ เฉพาะในส่วนของทีฆะนี้ เนื่องจากว่าครุ มันมีเสียงสั้นคือมีเสียงเป็นรัศะ ฉะนั้นตรงไหนที่มันเป็นสระอูก็เรียกว่าทีฆะตรงไหนที่เป็นสระอูอยู่แล้วคงไว้เหมือนเดิม ส่วนในเรื่องของการลบอย่างเช่น นะฮะอย่างเช่นครุลงสิ วิพัฒน์แล้วลบสิ มันก็จะเหลือแค่ครุคือมันยังคงเหลือในรูปเดิมเอาไว้ นะครับ ยังคงเหลือในรูปเดิมเอาไว้ อ่านะครับ แล้วค่ะถ้าตรงไหนมันแปลงอย่างเช่นว่าลงโย แปลงโยเป็นโวนี่ครับ นี่คือแปลง นะแล้วอะไรที่มันหายไปก็ลบทิ้ง อ่าลบอุทิ้ง ทีฆะตรงไหนที่มันเป็นสระอูนั่นแสดงว่าทีฆะอุเป็นอู ให้สังเกตอยู่แค่สามสามคำนี้นะครับ สามคำนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า วิธีการทำตัวที่เรา ได้ศึกษามา ตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เนี่ย ผมก็จะไม่มีคำอธิบายอื่นมาสอดมาแทรกมาเสริมใส่ละ ให้ท่าน นั่งดู คำอธิบายนะครับให้ท่านนั่งดูตัววิภัตติว่าอันไหนมันหายไป อันไหนมันเพิ่มขึ้นมา แล้วอันไหนมันทีฆะ เราก็ดูไปทีละตัวแล้วเราจะรู้ว่า ศัพท์นี้ มันลงวิภัตติและการันอย่างไรโดย เราก็ยึดหลักตัวเอกวจนะยึดหลักตัววิภัตติ ซึ่งเป็นหลักที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปมาดูวิภัตติการเปลี่ยนแปลงวิภัตติและการันอุการันในปุงลิงนะครับ การเปลี่ยนแปลง วิภัตติและการันอุการันในปุงลิงเริ่มตัวแรกเลยนะครับครุ นะครับครุ ศัพท์เดิมคืออะไรครับศัพท์เดิมคือ ครุนะครับแล้วลงสิ ทำไมสิจึงหายไป เพราะ เพราะได้ ลบสิทิ้งจึงสำเร็จรูปเป็นครุ ครุแปลว่าครู ฝ่ายเอกวจนะนะครับครุแปลว่าอันว่าครู อันว่าครูนะครับอันนี้คือ ตัวแรก ตัวที่สองครับ อ่าตัวที่สองคารโว เอาวิภัตติทั้งสิบสี่ตัวมาจับคารโวศัพท์เดิมเป็น ครุแล้วก็ลง โยปัทมาวิภัตติฝ่าย ลงโยปัทมาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงมาแล้วแปลงโย อ่าแปลงโยเป็น โวนะครับ ทีนี้พอแปลงโยเป็นโวแล้ว แปลงโยเป็นโวแล้ว ลบอุทิ้ง ลบอุที่ครุนะครับ ลบอุทิ้ง สำเร็จรูปเป็นคารโวก็คือ เราดู จาก ศัพท์สำเร็จตัวนี้แล้วเราก็ค่อยแกะ ตามความเข้าใจของเราทีละตัวทีละตัว ตรงนี้ที่มันเป็นโบเพราะว่า แปลงโยเป็นโบ ที่อุมันหายไปเพราะว่า แปลง ลบอุทิ้ง หรือจะแปลงอุเป็นอะก็ได้แต่จริงๆก็คือลบอุทิ้งมันก็เลยได้คำว่าคารโวนะครับ ต่อไปนะครับ พหุวจนะตัวที่สองปฐมาวิภัตติพหุวจนะตัวที่สองคือครุศัพท์เดิมเป็น ครุอุการันในปุงลิงแล้วลงโย พอลงโยเสร็จแล้วโยมันหายไป โยหายไปแสดงว่า ลงโย ลบโยเสียลงโยลบโยเสียก็คือลงโยลบทิ้ง ลบทิ้งเสร็จแล้วยังไม่พอครับ ที่มันเป็นครูเพราะว่า ทีคะ อุ เป็นอู นี่ครับมันได้ศัพท์ตัวนี้ขึ้นมา ลงโยไม่มีรูปโยปรากฏ นั่นแสดงว่าโยถูกลบทิ้ง อันที่สอง ศัพท์เดิมมันเป็นครุอยู่แล้วแต่มันเป็นครูเราก็เติมเข้ามาว่าทีคะอุเป็นอูนะครับอันนี้ก็ปฐมาที่หนึ่งผ่านไปทุติยาที่สองครับ เราคงใช้สูตรเดิมก็คือศัพท์เดิมเป็นครุอุการันในปุงลิง นี้ลงอัง ลงอังทุติยาวิภัตติ อังทุติยาวิภัตติ แทบจะทุกการันก็คือให้คงอังไว้ลงอังคงอังไว้ พอคงไว้ มันก็เป็นรูปมันทั้งหมดแล้วครับคงไว้ก็คือเป็นรูปมันก็คือเป็นคะรุงเป็นรูปมันทั้งหมดนะครับ ทุติยาที่สอง ฝ่ายเอกวจนะจบครับ ต่อไป ทุติยาที่สองฝ่ายพหุวจนะคารโวนะฮะ คารโว เหมือนกันกับ ตัวบนทั้งหมดเลยครับเหมือนกันทั้งหมด สิโยอังโยมันก็คือลงโย เหมือนกันทั้งหมดทีนี้ ก็ไม่ได้มีตัวใดเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเวลาเราขานชื่อเนี่ย คารโวศัพท์เดิมเป็นครุอุการันในปุงลิงลงโยทุติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะจะขานชื่อต่างกันเฉยๆ โยทุติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงมาแล้วแปลงโยเป็นโว ลบอุทิ้งสำเร็จรูปเป็นคารโวนะครับ ต่อไป ต่อไป ทุติยาที่สองฝ่ายพหุวจนะ ตัวที่สองก็คือ ครูนะครับก็เหมือนปฐมา วิภัตติศัพท์เดิมเป็นครุอุการะในปุงลิง ลงโยทุติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้วลบโยเสีย สำเร็จรูป ทีคะอุเป็นอูสำเร็จรูปเป็นครู ครูแปลว่าซึ่งสู่ยังสิ้นกะเฉพาะตลอดครูทั้งหลายอย่าลืมทั้งหลายด้วย นั้นเราจะเห็นว่าสี่ตัวเนี่ย วิธีการทำตัวมันเหมือนกันเพราะว่าวิภัตติตัวเดียวกัน แต่มัน ใช้วิภัตติตัวเดียวกันนะครับแต่มันคนละ คนละส่วนก็คือส่วนของปฐมากับส่วนของทุติยา ต่อไปตติยาที่สามครับ ตติยาที่สาม concept ของนาก็คือโดยมากเขาก็คงเอาไว้ครับ ครุนาศัพท์เดิมนะครับศัพท์เดิมเป็นครุอุการันในปุงลิงลงนาตติยาวิภัตติ ลงมาแล้วเนี่ยพอลงนาปุ๊บมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็จะจบแค่นี้ ลงนาตติยาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะลงนาคงนาไว้ สำเร็จรูปเป็นครุณาครุณาแปลว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งครู แต่เวลาแปลจริงๆก็คือด้วยครูโดยครูอันครูตามครูด้วยทั้งครู นะก็จะต้องแปลมาให้หมดแต่ว่าเราก็เซฟเวลาครับ ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งครู อันนี้คือปกติของนา ปกติของนาวิภัตตินะครับลงแล้ว คงไว้ อันนี้คือนานะครับมาดูฝ่ายพหุวจนะบ้างนะครับดูฝ่ายพหุวจนะบ้าง ครูหิปกติของครูหิเนี่ยก็คือลงหิคงหิไว้เราก็มาดูว่าศัพท์เดิมเป็นครุลงหิตติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงแล้ว คงหิไว้ พอคงหิไว้ตรงนี้ หน้าหิมันเป็นสระอู ก็ทำอย่างไรให้ ทีคะอุ เป็นอู สำเร็จรูปเป็นครูหินี่ครับก็ทีคะอุเป็นอูสำเร็จรูปเป็นครูหินะฮะ ต่อไปครูพิ ครูพิกระบวนการเหมือนกับครูหิต่างกันตรง ต่างกันตรงแปลงหิเป็นพินะฮะ ศัพท์เดิมเป็นครุลงหิตติยาวิภัตติพอลงมาแล้วเนี่ยลงมาแล้วแปลง หิ เป็นพิ เสร็จแล้วก็ทีฆะอุเป็นอูสำเร็จรูปเป็นครูพินะสำเร็จรูปเป็นครูพิ ต่อไปจตุถีที่สี่คะรุสะนะฮะคะรุสะ เหมือนเดิมครับลงสะจตุถีพัน คะรุสะศัพท์เดิมเป็นคะรุ อุการันในปุงลิงลงสะจตุถีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ลงมาแล้วแปลงสะ เป็น สะสะครับ แล้วนอกนั้นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ใดๆทั้งสิ้นนะลงมาแล้วแปลงสะเป็นสะสะ ก็สำเร็จรูปเป็นครุสะครับ ตัวที่สองนะครับครุโน ศัพท์เดิมเป็นครุ ก็ลงสะจตุถีวิภัตติเหมือนกันครับลงสะจตุถีวิภัตติ ฝ่ายเอกวจนะทำไมจึงเป็นโนเพราะแปลง สะเป็นโน นะ พอ นะครับแปลงสะเป็นโนตรงนี้นะฮะ ก็สังเกตว่าลักษณะของการเปลี่ยนแปลงวิภัตติและการันที่ ที่เราได้รู้มาตั้งแต่ต้นถ้าเกิดว่า เราพอเข้าใจแล้วเนี่ยตรงนี้ผมผมจึงไม่ได้มีคำอธิบายเยอะเพียงแต่ชี้ นำให้ท่านเนี่ย ได้ตามไปทำความเข้าใจนะฮะ ได้ตามไปทำความเข้าใจของ ศัพท์นี้ขึ้นมา ต่อไปนะครับจตุถีที่สี่ฝ่ายพหุวจนะ ครูนังครับครูนัง นะฮะก็ดูตัวที่มัน เสริมเข้ามาครูนังศัพท์เดิมเป็นครุลงนาง จตุถีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ นางไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับลงนางคง นางไว้ นางลงนางคงนางไว้ เสร็จแล้ว ที่เป็นสระอูก็คือทีคะ อู เป็นอู สำเร็จรูปเป็นครูนางนะครับก็ เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน ต่อไปนะครับปัญจมีที่ห้า นะฮะปัญจมีที่ห้า ก็ดูไปทีละตัวแล้วก็ทำความเข้าใจไปทีละตัวนะครับ ปัญจมีที่ห้า นะครับ ครุ สมาครุสมาศัพท์เดิมเป็นครุลงสมาปัญจมีวิภัตติลงมาแล้วคงสมาไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีการเพิ่มอะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยจะสังเกตจะสังเกตเห็นว่า มันเป็นครุสมาแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวอื่นนะส่วนตัวอื่นก็ให้สังเกตเหมือนกันครับว่าตัวไหนที่มันแปลกปลอมเข้ามาหรือมันเพิ่มเข้ามา ปัญจมีที่ห้าตัวที่สองคือครุมหาครับ ครุมหา ศัพท์เดิมเป็นครุนะครับลง ศัพท์เดิมเป็นครุลงสมา ปัญจมีวิภัตติ ตรงนี้ลงสมาแล้วสมามันหายไป ตามสูตรของสมาก็คือ แปลงสมา แปลงสมาเป็นมหา ก็เลยสำเร็จสำเร็จรูปเป็น ครุมหา นะครับ ตัวต่อไปนะครับครูหิครูพิ ครูหิครูพินี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันคืออย่างไรเช่นเดียวกับตัวตติยาที่สามครับ ศัพท์เดิมเป็น ครุนะฮะลงหิตติยาวิภัตติพอหิมันไม่ได้ขยับเคลื่อนไปไหนลงหิคงหิไว้ เสร็จแล้วที่เป็นรูเพราะว่าที ทะอุ เป็นอูสำเร็จรูปเป็นครูพิ สำเร็จรูปเป็นครูหินะครับ สำเร็จรูปเป็นครูหิ ส่วนครูพินะครับ ศัพท์เดิมเป็นครุลงหิ เมื่อลงหิเสร็จแล้วแปลงหิเป็น หิ ทีคะ อุ เป็นอูสำเร็จรูปเป็น ครูพิ แล้วก็สังเกตเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงตามศัพท์ ในแบบแจกที่ เขาให้เราท่องในส่วนของเราก็คือมีหน้าที่ในในการทำความเข้าใจ เพื่อที่จะนำเอาศัพท์อื่นๆมาแจกตามแม่แบบนะฮะแม่แบบก็คือ ครุศัพท์นี้ ให้ถูกต้องนั่นเองครับ ต่อไปฉัตรถีที่หกครับ ฉัตรถีที่หกครุสะครุโน ฉัฏฐีที่หกนะครับครุสะครุโนก็จะเหมือนจตุถีเลยครับ ไม่มีส่วนใดที่จะแตกต่างเลยนะครับ ไม่มีส่วนใดที่จะแตกต่างครุสะศัพท์เดิมเป็นครุ ลงสะฉัตถีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ลงสะฉัตถีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ เสร็จแล้วแปลงสะเป็นสัสสะหรือลงสะแปลงเป็นสัสสะ สำเร็จรูปเป็นครุสะ ส่วนฉัตถีวิภัตติตัวที่สองคือครุโนครับ ศัพท์เดิมเป็นครุลงสะฉัตถีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ แปลงสะเป็นโนสำเร็จรูปเป็นครุโนเหมือนกันนะครับครูนางก็เช่นเดียวกันนะครับครูนางก็เหมือน เหมือนกับ จตุถีวิภัตตินะครับ ครูนางศัพท์เดิมเป็นครุ ลงนางฉัตถีวิภัตติ ฝ่ายพหุวจนะ แล้วก็ลงนางคงนางไว้ ทีคะอุเป็นอูที่มันเป็นสระอูเพราะทีคะอุเป็นอูสำเร็จรูปเป็นครูนางอันนี้ผมไม่เขียนนะครับไม่เขียน ให้เราได้ทบทวนนะครับ แล้วก็สัตตมีที่เจ็ดครับสัตตมีที่เจ็ดลงสมิงสุนะฮะ สัตตมีที่เจ็ด ครุสมิงศัพท์เดิมเป็นครุลงสมิงสัตตมีวิภัตติ เสร็จแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็คือลงสมิง คงสมิงไว้ ครุมหิศัพท์เดิมเป็นครุ ศัพท์เดิมเป็นครุนะครับ ลงสมิงสัตตมีวิภัตติ แล้วก็แปลงสมิงเป็น มหิ นะฮะสำเร็จรูปเป็นครุมหิไม่มีตัวใดแทรกเข้ามานะครับมีแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไป สัตตมีที่เจ็ดครับครูสุ ครูสุศัพท์เดิมเป็น ครุ ลงสุ สัตตมีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะลงมาแล้ว ลงสุคงสุไว้ สำเร็จรูปเป็นครูสุนะครับฝ่ายพหุวจนะ อารัปณะครับเหมือนกับปัทมาเลยครับอารัปณะเหมือนกับปัทมา ครุศัพท์เดิมเป็นครุ ลงสีอารัปณะ ลงสีแล้วลบ เสีย สำเร็จรูปเป็นครุ คารเวครับคารเวคารโวสองตัวนี้นะ คารเวศัพท์เดิมเป็นครุ ลงโยอาลปนะลงมาแล้วแปลงโย แปลงโยเป็นเว แปลงโยเป็นเว แล้วก็ แปลงโยเป็นเว ลบ อุเสีย ลบอุก็คือตรงนี้ครับตรงคำคำว่าครุเนี่ยลบสระอุทิ้ง ลบอุทิ้งไม่ใช่ลบอุเสีย ลบอุทิ้งสำเร็จรูปเป็นคารเว คารโวนะครับ ก็เหมือนกันครับ เหลืออยู่ห้านาที น่าจะจบตอนพอดีเดี๋ยวก็น่าจะเข้ามาอีกตอนหนึ่ง ศัพท์เดิมเป็นครุนะครับลงโยอาลปนะที่มันเป็นโบเพราะว่าแปลงโย เป็นโบนะครับสำเร็จแปลงโยเป็นโบเสร็จแล้วก็ ลบ ลบนะครับ ลบอุทิ้งอุที่ครุนะครับลบอุทิ้งก็สำเร็จรูปเป็นคารโว อันนี้คือการทำตัวคร่าวๆที่ ผมได้ทำตัวให้ท่านดูว่า วิธีการทำตัวถ้าหากว่า เราเข้าใจ เรื่องการเปลี่ยนแปลงวิภัตติทั้งสิบสี่ตัวว่า ตัวไหน อยู่ในตำแหน่งไหน ตัวไหนแจกตามอะไรนะครับเราก็ไปดูที่วิภัตติพอเข้าใจในเรื่องของวิภัตตินะครับ การแปลหนังสือเนี่ยต้องบอกว่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ จะง่ายขึ้นเยอะเลย และ อุการันในปุงลิงนี้ย้ำว่า ทุกท่านจะต้องท่องนะครับ ทุกท่านจะต้องท่อง แล้วก็ท่องให้จำด้วย ก็มอบหมายให้เป็นการบ้านในการไปท่องมา เราก็จะท่องมาทีละนิดทีละนิดนะฮะทีละนิดทีละนิดทีนี้การท่องได้ มันก็จะช่วยเหลือเรา นะการที่เราท่องได้ก็จะช่วยจะช่วยเหลือเราให้ ให้เราได้สังเกตวิภัตติได้เร็วขึ้นจำได้ง่ายขึ้น นั่นคือประโยชน์โดยตรงนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการแปลด้วย นะครับที่ทำให้ได้เกิดความเข้าใจเพิ่มเติมขึ้นครับ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรสงสัยในตอนนี้และหมดเวลาเหลือสามนาทีครับ สามนาทีนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาตอนใหม่นะครับ